Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the 啊巴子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 ，嗯嗯哼嗯哼。
อากาศมันเย็นมาก ไม่พอใจอะไรไม่พอใจอะไร
ไปไหนจะไปไหนล่ะครับไปไหนครับไปไหนนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ขวางจักหน้อยนึงอารมณ์ก็ไม่ดีอยากไปอะกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ไก่ ไก่กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กละมากุ๊กกุ๊กไก่ ไก่ละมาไก่กุ๊กกุ๊ก กุ๊กละมากุ๊กกุ๊กไก่ ไก่ละมาไก่กุ๊กกุ๊ก กุ๊กละมากุ๊กกุ๊กไก่ ไก่ละมาไก่กุ๊กกุ๊กอ๊อก กุ๊กละมากุ๊กกุ๊กไก่ ไก่ละมาไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่ละมาไก่กุ๊กกุ๊ก เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ไก่ละมาไก่กุ๊กกุ๊ก กุ๊กละมากุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน กุ๊กละมากุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไก่ละมาไก่กุ๊กกุ๊ก กุ๊กละมากุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ก็ไม่มีนมให้ลูกกิน ไก่ละมาไก่กุ๊กกุ๊ก กุ๊กละมากุ๊กกุ๊กไก่ สนใจลูกไก่ ลูกไก่ละมาไก่กุ๊กกุ๊ก กุ๊กละมากุ๊กกุ๊กไก่
มันชอบอะไรขนาดนี้
เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ก็ไม่มีนมให้ลูกกิน ไก่ละมาไก่กุ๊กกุ๊ก กุ๊กละมากุ๊กกุ๊กไก่ นี่วนไปอย่างเงี้ยนะ
ตั้งใจฟังเกิน
ไก่ละมาไก่กุ๊กกุ๊ก กุ๊กละมากุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ก็ไม่มีนมให้ลูกกิน ไก่แล้วมาไก่กุ๊กกู กุ๊กแล้วมากุ๊กกุ๊กไก่ ไก่แล้วมาไก่กุ๊กกู เออน้ำเชื่อมใหญ่ ไก่แล้วมาไก่กุ๊กกู กุ๊กแล้วมากุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ก็ไม่มีนมให้ลูกกิน
<laughs>
ไก่แล้วมาไก่กุ๊กกู
นอนไหม <laughs> นอนไหมคะ
กุ๊กแล้วมากุ๊กกุ๊กไก่
นอนไหมลูก
เลี้ยง
เอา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 
เอาทำหน้าสั้นแล้วเอาทำหน้าสั้นแล้วปากเบิ้ลขึ้นแล้วปากื
อ ม
ปาก อะเกากู้ไก่ ไก่แล้วมาไก่กู้กู้ ไก่แน่ กู้กู้ไก่ ไก่แล้วมาไก่อย่าปากงอนอย่าปากงอนอย่าปากงอน ไก่แล้วมาไก่กู้กู้อ่ะตีกันดิมาดิมาดินี่ลูก
ทำน้ำเบะให้ยิ่งดูไง
นี่ จริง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  จริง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 อ่ะดิ เกฉันเหรอ ฮะ
อืม
เอาไงเหรอ
อืม
อ่ะ
อืม
จริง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  งี่เง่าแหละ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
จริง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 
ไหน นั่งงอแงนั่งงอแงทำไงนั่งงอแงเอานั่งงอแงทำงั้นเหรอ
โอ้ยปากแกติดจมูกปากแกติดจมูก อ่ะปากติดจมูกละปากติดจมูก มามา
ไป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 
มา มา